พาดหัวข่าววันนี้ เช็คสิทธิ์ 7 ข้อ บัตรคนจนรับเมื่อไรใช้อะไรได้บ้าง ข่าวนี้จากฐานเศรษฐกิจโพสต์เมื่อวันที่ 14 เวลา 17:34 น.นะครับ เปิดสิทธิ์ 7 ข้อบัตรคนจนที่รัฐช่วยเหลือผู้ถือบัตรทุกเดือน พร้อมเผยเงินเข้าวันไหนครอบคลุมการช่วยเหลืออะไรบ้าง เปิดสิทธิประโยชน์ของบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 7 ข้อ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรจะได้รับสิทธิการช่วยเหลือจากรัฐทั้งในรูปแบบของเงินสด และวงเงินในบัตรเพื่อนำไปใช้ตามร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าเอกชนที่เข้าร่วมรายการ โดยสิทธิประโยชน์ต่างๆจะมีอะไรนะบ้างนั้น ฐานเศรษฐกิจได้รวบรวมมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ สิทธิ์แรกเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ของทุกเดือนจะได้วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 200-300 บาท ต่อเดือนสามารถนำไปซื้อสินค้าได้ตามร้านธงฟ้าประชารัฐ และวงเงินตรงนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ สิทธิ์ที่ 2 ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ โดยจะแบ่งเป็นค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือน ใช้ชำระค่าโดยสารด้วยระบบ e-ticket ค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน และค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน สิทธิ์ที่ 3 คือ ส่วนลดสำหรับการซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ในวงเงิน 45 บาทต่อ 3 เดือน 3 เดือนใช้ได้ 1 ครั้ง ต่อมาในวันที่ 15 ของทุกเดือน ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์ข้อที่ 4 เงินพิเศษผู้สูงอายุรายละ 50 บาทถึง 100 บาท ผู้สูงอายุที่มีรายได้ 31,000 บาทถึง 100,000 บาท ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท ส่วนผู้สูงอายุที่มีรายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท สำหรับเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อนำไปใช้ได้ สิทธิ์ที่ 5 เงินคืนภาษีแวต 5% ผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจน แล้วใช้บัตรจ่ายเงินซื้อของในร้านที่เข้าร่วมรายการหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านเครื่อง EDC ที่มีการเชื่อมต่อระบบ POS ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 62 ถึง 30 กันยายน 63 รัฐจะคืนแวต 5% ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยกตัวอย่าง ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 100 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตรคนจน 5 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 1,000 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตรคนจน 50 บาท โดยยอดคืนสูงสุดจะไม่เกิน 500 บาทต่อเดือน และเงินจะโอนเข้าบัตรวันที่ 15 ผู้ถือบัตรสามารถกดออกมาเป็นเงินสดออกมาใช้ได้หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าและร้านค้าอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการได้ หลังจากนั้นในวันที่ 18 ของทุกเดือน สิทธิ์ข้อต่อไปที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้คือ 6. ส่วนลดค่าน้ำประปาไม่เกินเดือน 100 บาทต่อ 1 ครัวเรือน โดยผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์นี้ต่อเมื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์กับการประปาในพื้นที่รวมไปถึงการใช้น้ำหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ สิทธิ์ข้อสุดท้ายของบัตรคนจน ข้อที่ 7 ส่วนลดค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อ 1 ครัวเรือน โดยหลักเกณฑ์จะเหมือนกับค่าน้ำที่ต้องไปลงทะเบียนก่อน และต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ถือเป็นสิทธิ์ 7 ข้อของผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือต่างๆจากภาครัฐ ซึ่งเมื่อดูจากวันและเวลาก็เท่ากับว่าในเดือนมิถุนายน สิทธิ์ข้อที่1ถึง3นั้นก็ได้รับกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือคือข้อที่4ถึง7จะเริ่มทยอยเข้าในวันที่ 15 มิถุนายนและ 18 มิถุนายนต่อไป อย่างไรก็ตามเนื่องจากผู้ถือบัตรคนจนเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการจ่ายเงินอาจจะมีล่าช้าเกินจากวันที่ได้ระบุเอาไว้ เพราะต้องทยอยจ่ายซึ่งผู้ถือบัตรคนจนสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตนได้ที่ www.gowelfare.cgd.go.th หรือหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สามารถโทรสอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายเลข 021092345 ในวันเวลาราชการนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจครับ